<coughs> อ่ะมากันต่อครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมจะพยายาม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับจะได้ทำให้ มีคนเห็นเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็ใครที่ ชื่นชอบฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าชอบคอนเทนต์แบบไหนนะครับ โอเคอ่ะมาถึงเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องที่ <coughs> ผมว่าเราก็ยังเจอกันอยู่นะผมเองก็ยังเจออยู่เนี่ย ก็คือเรื่องของฝุ่นนะครับแล้วก็ หลอดลม ก็ยังมีปัญหาอยู่นะก็ยังมีอาการอักเสบอยู่บ้างนะเพราะว่า ฝุ่นก็ยังหนักอยู่นะจากวิกฤตการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันนะแล้วก็อาจจะลากยาวไปจนถึง ช่วงช่วงต้นๆของเดือนกุมภาเลยนะครับ ต้องบอกว่าวิกฤตตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วก็ล่าสุดนะครับทางยูนิเซฟเองก็ออกมาระบุว่ามันมีผลต่อสุขภาพของเด็กไทยกว่า สิบสามจุดหก ล้านคน <coughs> ถามว่าไอ้ฝุ่นเนี้ยมันมีปัญหายังไงก็ต้องบอกว่าไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือขนาดของตัวตัว particle หรือว่าฝุ่นเนี่ยมันเล็ก มันสามารถเข้าไปถึงปอดแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้ซึ่งมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคที่ไม่ได้เกิดขึ้นจาก เชื้อโรคนะไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดโรคปอดอักเสบโรคระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบหายใจเรื้อรังในเด็กด้วยนะครับแล้วก็ตัวไอ้ฝุ่นเนี่ยมันเชื่อมโยงกับโรคที่ไม่ติดต่อในผู้ใหญ่ด้วยรวมไปถึงพวกโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวานแล้วก็โรคมะเร็งปอด มีเคสที่ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะมะเร็งปอดครับว่า ไม่ได้สูบบุหรี่นะแต่ว่า เป็นมะเร็งปอดกันเยอะขึ้นอันนี้มันก็คือขึ้นจากฝุ่นนั่นเองนะก็ต้องดูแล ใส่แมสกันอยู่ตลอดเวลานะบ้านไหนยัง ชะล่าใจนะผมคิดว่าใส่เถอะครับเดี๋ยวนี้แมสมันไม่ได้ราคาแพงนะ โดยรายโดยรายงานของยูนิเซฟเองเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับว่าเด็กไทยเนี่ยเผชิญกับไอ้ฝุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ย เขา หายใจรับอากาศมากกว่าผู้ใหญ่ พอเขา รับอากาศเข้าไปเนี่ยถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวนะเขา ดมไอ้ควันพิษหรือว่าฝุ่นเนี่ยเข้าไปเยอะนะแล้วร่างกายก็ต้องดูดซับไอ้พวกมลพิษพวกนี้เข้าไปนะทำให้ปอดร่างกายแล้วก็สมองที่กำลังอยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโตเนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับ ข้อมูลเนี่ยโดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าห้าปีลงไปเนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางสำหรับโรคที่เกิดขึ้นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะช่วงนี้เด็กก็จะไม่สบายบ่อยนะหรือว่าติดหวัดได้ง่ายหรือว่า <coughs> มีปัญหาเรื่องของหลอดลมกันค่อนข้างเยอะนะส่งผลกระทบไปถึงคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ด้วยนะครับเพราะว่าฝุ่นพวกนี้มันเข้าไปในกระแสเลือดเข้าผ่านปอดแล้วก็เข้าไปสู่กระแสเลือดนะทำให้คลอดก่อนกำหนดหรือว่าเด็กที่เกิดมาและเกิดเนี่ยมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะแล้วก็อาจจะส่งผลถึงปัญหาด้านการพัฒนาของสมองก็ถ้าเกิดเป็นคุณแม่ช่วงนี้นะครับตั้งครรภ์อยู่ก็อย่าลืมใส่แมสนะ แม้กระทั่งอยู่ในในบ้านหรือว่าในอาคารเนี่ยก็ไม่ได้ปลอดภัยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถมีเครื่องฟอกอากาศได้ก็เปิดไว้เถอะครับ ยังไงก็ปลอดภัยกว่านะ เดี๋ยวนี้ราคามันไม่ได้แพงมากแล้วนะครับ <coughs> จริงๆต้องบอกว่าจากรายงานเนี่ย เด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีเนี่ยปีปีนึงเนี่ย เสียชีวิตนะ อยู่ประมาณสัก เจ็ดแสน คนเลยนะทั่วโลกนะครับ ก็ตกวันหนึ่งประมาณสัก สองพัน คนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอากาศที่เป็นพิษนะ ก็ต้องพูดเลยว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับสองของการเสียชีวิตในเด็กเลยนะครับ ทั่วโลกจาก ที่รองลงมาจากสภาวะที่เรียกว่าทุพโภชนาการหรือว่าขาดสารอาหารนั่นเองนะ อันนั้นเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองก็เกิดขึ้นจากอากาศนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่มันก็เกิดขึ้นในประเทศที่มีรายได้ต่ำหรือว่ารายได้ปานกลางนะที่ยังไม่ได้คุณภาพชีวิตดีเพียงพอ เพราะฉะนั้น เอ่อก็มีการเร่งพัฒนาแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะทางยูนิเซฟเองก็ออกมาพูดว่ามันต้องปรับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะโรงเรียนในประเทศเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงอาคารหรือว่าสถานที่ให้เหมาะสมนะจะได้ป้องกันฝุ่นได้มากขึ้นแล้วก็คาดการณ์ว่า <coughs> รัฐบาลเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่ root cause ก็คือไปดูว่าเอ๊ะเราจะจัดการกับเรื่องของการเผา หรือว่าการที่ สร้างมลภาวะจากการเผาป่าเผาไร่เผาอะไรพวกนี้ได้ยังไงนะไม่งั้นเนี่ยถ้าภาครัฐกับเอกชนไม่เข้ามาแก้ปัญหาที่ต้นต้นตอนะครับมันก็จะกลายเป็นปัญหาระยะยาวที่ยังคงค้างเติ่งอยู่นะถ้าวันนี้ใครดู ฝั่งของประเทศจีนเนี่ยตอนนี้โอ้โหฝุ่นกำลังหนักเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อมันก็มีการเผาเพิ่มมากขึ้นนะโดยเฉพาะช่วงตรุษจีนนะก็ไหว้กันจ้าละวันเลยนะ เอ่อก็มีการออกมารณรงค์จากหมอพร้อมด้วยแล้วกันว่าเอ่อถ้าจะไหว้เจ้าก็งดการ จุดธูปนะไม่งั้นมันเอ่อเผาพวกธูปพวกอะไรเงี้ยมันก็สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า มากมายมหาศาลนะครับก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ